เพราะฉะนั้น ใน1สัปดาห์ข้างหน้าต่อไปนี้ นะครับก็เขาเรียกว่าเป็นวันศุกร์ดิบ ที่เราจะต้องร่วมมือกันเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศเพื่อปฏิรูปประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครับพี่น้อง มีอีกเรื่องหนึ่งแต่เวลามีไม่นานแต่จะขอพูดสรุปให้ฟังสั้นๆวันนี้บ้านเราที่มีปัญหามากก็คือนักการเมืองขาดคุณธรรม นักการเมืองไม่มีคุณธรรมทางการเมือง นักปราชญ์อย่างโสเครติสนะครับเขาพูดถึง คุณธรรมทางการเมือง5ประการ ที่ นักการเมืองจะต้องมีและส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณธรรมทางการเมืองเหล่านี้ด้วยประการแรกเขาเรียกว่าคุณธรรมแห่งปัญญา คุณธรรมแห่งปัญญาไม่ได้หมายถึงความอัจฉริยะความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องไม่ใช่ แต่ว่า เป็นคุณธรรมที่ว่าด้วยความรู้เกี่ยวกับความดี นักการเมืองต้องรู้ว่า นักการเมืองที่ดีต้องไม่ใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ตนเองและพรรคพวก ประชาชนมีปัญหาเช่น ชาวนาขายข้าวแล้วไม่ได้สตางค์เดือดร้อนนักการเมืองที่ดีต้องมีปัญญา ถ้าคุณแก้ไขปัญหาไม่ได้ต้องออกไปเสียแล้วให้นักการเมืองคนใหม่เขาเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนอย่างนี้เขาเรียกว่าคุณธรรมแห่งปัญญาคือมีความรู้เกี่ยวกับความดีตกลงว่าระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์และลิ่วล้อยิ่งลักษณ์มีคุณธรรมแห่งปัญญาไหมพี่น้อง ไม่ปรากฏเลยไม่ปรากฏความรู้เกี่ยวกับความดีความรู้เกี่ยวกับความถูกต้องดีงามของสังคมไม่มีเลย เห็นไหมครับพี่น้องนี่ปัญหาใหญ่ ประการที่สองเขาเรียกว่าความกล้าหาญคุณธรรมแห่งความกล้าหาญ ความกล้าหาญไม่ใช่ความกล้าบ้าบินเอ้ยเอ็งมายิงข้าเหรอเมื่อวันก่อนเดี๋ยววันนี้ข้าจะลาก M16 ไปยิงสู้กับเอ็งบ้างไม่ใช่อย่างนี้ นะครับเพราะกำนันบอกแล้วว่าพวกเรานั้นเป็นพลเมืองดีต่อสู้ด้วยสงบสันติถึงมิตรร่วมรบของเราจะต้องเสียชีวิตจะต้องบาดเจ็บก็กัดฟัน เราจะต้องมุ่งมั่น ตามแนวทางของเราที่กำหนดไว้ ความกล้าหาญที่ว่านี้หมายถึงความกล้าหาญในการรักษาความถูกต้องและความดีงามของสังคม เห็นไหมนักการเมืองต้องกล้าหาญอะไรที่เป็นสิ่งถูกต้องของสังคมต้องกล้าหาญที่จะรักษาไว้ แต่บ้านเรามันมองดูพี่น้อง คำพังเพยของประเทศเราบอกว่า รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ตกลงส่งเสริมความกล้าหาญไหมครับ เอาตัวรอดไว้ก่อนและวันนี้เราจะเห็นเลยนะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เอาตัวรอดเยอะมากประเทศจะเป็นยังไงจะหายยังไงจะหายยังไงยังไงช่างหัวมันฉันเอาตัวรอดไว้ก่อนเห็นไหมครับหรือ มีเรื่องอะไรเนี่ยต้องไปช่วยกันพูดสิ ให้วุฒิสภาเขารีบจัดตั้งนายกรัฐมนตรีให้เรียบร้อยคำพังเพยเราบอกว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเห็นไหมครับเอาอีกแล้วครับไม่ต้องพูดนะ เก็บปากเก็บเสียงไว้ ปัญหาเนี่ยคุณจะต้องเข้าไปช่วยแก้ไขนะ คำพังเพยไทยบอกว่าอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน <laughs> นะเดี๋ยวมันตำเสี้ยนเอาเดี๋ยวเสี้ยนมันตำเอานะ ตกลงความกล้าหาญที่จะรักษาความถูกต้องความดีงามของสังคมเจอคำพังเพยไทยแบบนี้หงายเก๋งไปเลยหงายเก๋งไปเลย วันนี้ที่เราจะเรียกร้องก็คือว่าวุฒิสภาคุณต้องมีความกล้าหาญในการที่จะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มเข้ามากอบกู้วิกฤตแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้แล้ว อันนี้ประการที่สอง ประการที่สามเขาเรียกว่าคุณธรรมในการควบคุมตนเอง เขาบอกว่ามนุษย์เกิดมาเนี่ยก็มีธาตุแท้ของความโลภความโกรธความหลง นักการเมืองที่ดีคุณจะต้องไม่โลภโมโทสันโครงการนี้หมื่นล้านเขาบอกว่าจะให้ ใต้โต๊ะ 20% 2,000 ล้านเฮ้ยไม่ได้ไอ้นี่มันเป็นประโยชน์ของประชาชนอย่างนี้เรียกว่ามีคุณธรรมในการควบคุมตนเองแต่ถ้าเขาบอกว่า 20% 2,000 ล้าน ถ้า 3,000 จะเอาว่างั้น 3,000 จะเอาจะได้คุ้มค่าเสี่ยงหน่อยไอ้อย่างนี้แสดงว่าไม่มีคุณธรรมในการควบคุมตนเองเป็นทาสของความโลภไอ้ 2,000 น้อยไปถ้า 3,000 จะเอานะอย่างนี้นักการเมืองไทยเยอะเลยครับแบบนี้เยอะเลย เขาเรียกว่าไม่มีคุณธรรมในการควบคุมตนเองเอาละครับเวลาน้อยอีกนิดเดียวประการที่4เนี่ยเขาเรียกคุณธรรมในเรื่องความยุติธรรม ความยุติธรรมเนี่ยสำคัญมาก เราจะต้องไม่กระทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนความเสียหาย และผู้อื่นก็จะต้องไม่กระทำให้เราได้รับความเดือดร้อนความเสียหายถ้ามีใครกระทำผิดกฎหมาย นะก็จะต้องมีกติกา มาเป็นคนดูแลรัฐบาลเรามีตุลาการมาดูแลเพื่อความเป็นธรรมแต่วันนี้ท่านเห็นไหมครับหน่วยงานของรัฐเองครับยัดเยียดข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นจริงให้กับอาจารย์สมบัติและพวกเราที่โดนข้อหาทั้งหมดเลย และมันจะไปหาความเป็นธรรมที่ไหนได้ สุดท้ายครับพี่น้องสุดท้ายครับ สุดท้ายนี่เขาเรียกว่าการปฏิบัติ ดีหรือการปฏิบัติตามหลักศาสนาเพราะว่าศาสนาทุกศาสนาในโลกนั้นสอนให้คนทำดี การที่คนยึดมั่นในการทำดีทุกคนทำดี ละเว้นความชั่วสังคมก็จะมีความสุขมนุษย์ก็จะอยู่ร่วมกันโดยความสุขนี่แหละครับเป็นคุณธรรม5ประการที่สำคัญในทางการเมืองที่จะทำให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข เราจะต้องมีผู้นำที่มีคุณธรรมทางการเมือง5ประการนี้และต้องส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณธรรมทางการเมืองทั้ง5ประการนี้จึงจะทำให้สังคมของเราเป็นสังคมที่ คนไทยจะอยู่ร่วมกันได้โดยสงบและสันติสุขนะครับพี่น้องครับก็ฝากให้พี่น้องนะฮะ เอาไปพิจารณาไตร่ตรองกันดูอีกทีไหนๆจะจบมหาวิทยาลัยมวลมหาประชาชนแล้วนะครับถ้าถามเรื่องคุณธรรมทางการเมืองต้องบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้จิ๊บจิ๊บอาจารย์สมบัติมาสอนไว้หมดแล้วเข้าใจไหมครับเรียบร้อยนะครับ เอาละครับ สัปดาห์ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เป็นสัปดาห์ที่จะต้องท้าทาย ความมุ่งมั่นอดทน ของมวลมหาประชาชน ที่จะก้าวไปสู่ชัยชนะ คำว่าแพ้ไม่มีอยู่ในหัวใจอันนี้ไม่ใช่ยุยุปลุกปั่นนะนี่ไม่ใช่ยุยุปลุกปั่นนะอันนี้เป็นหลักการว่าการต่อสู้กับสิ่งที่เลวร้ายนั้นพี่น้องประชาชนจะต้องยึดหลักความมุ่งมั่นอดทนอุตสาหะไม่ท้อแท้นี่เป็นหลักนะครับไม่ใช่ยุยงปลุกปั่นเข้าใจไว้ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับ